สวัสดีค่ะทุกคนบ้านสวนไร่นามาแล้วนะคะ วันนี้เราพามาทำอะไรกันเอ่ย เราจะพามาเก็บลูกหม่อน ซึ่งเขาดกมากๆเลย ดูด้านบนนู่นเลย ดกมาก เราก็จะพามา เก็บไปชิมกันนะคะ ลูกสีดำๆนี่คือจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ลูกเขาจะดกถึงโคนต้นเลยนะคะ ลูกแดงลูกดำเต็มไปหมดเลย นำมาให้ชมกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บไปกินกัน ตรงนี้ก็เขา ร่วงเต็มพื้นดินเลย น่าเสียดายเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บ เผื่อจะถ้ามีเยอะๆก็จะนำไปทำเป็นน้ำลูกหม่อนเอาไว้ทาน เขาดกถึงยอดเลยค่ะ ถ่ายมาให้ชมกันนะคะ ลูกสีแดงเต็มเลย เห็นไหมคะ ดกไปถึงยอดเลย เราพยายามตัดแต่งกิ่งเขาเรื่อยๆนะคะ เขาจะแตกบ่อย แตกง่าย ปลูกง่าย ปลูกไม่ยาก เก็บลูกบอลมาได้เยอะเลยนะคะ นี่มีทั้งลูกสีแดงแล้วก็สีดำ สีดำก็จะหวานหน่อย สีแดงก็ออกจะเปรี้ยวๆแต่อร่อยค่ะนำกลับไปบ้านไปล้างให้สะอาด แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำมารับประทานกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ